เมื่อคืน ผมซ่าท้าเพื่อนว่ากล้าเข้าห้องน้ำโรงเรียนตอนตีสามไหม เพื่อนก็ยุยุ สรุปผมบ้าจี้รับคำท้า เดินเข้าโรงเรียนตอนดึก โคตรเงียบ ไฟทางเดินเสียไปหลายดวง ผมเดินใจเต้นตึกๆ ไปถึงหน้าห้องน้ำชาย กลิ่นเหม็นอับตีหน้า พอเปิดประตู ไฟห้องน้ำกระพริบกระพริบ ผมเห็นเงาตะคุ่มคุ่มๆที่โถปัสสาวะ นึกว่าเพื่อนแอบมาแกล้ง เฮ้ย ใครวะ ออกมาเลยนะ ผมตะโกน แต่ไม่มีเสียงตอบ เงาเริ่มขยับ ผมเห็นเป็นรูปร่างคนแก่หลังค่อม ผมนี่ขนลุกซู่เลยครับ รีบหันหลังวิ่ง แต่ประตูมันล็อก ผมพยายามเปิดแต่เปิดไม่ออก หันกลับไปมอง เงาคนแก่เดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมร้องสุดเสียง ตอนนั้นเอง ไฟก็ดับพรึบ ผมกรี๊ดลั่น สติหลุดไปเลย มารู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้ว นอนหมดสภาพอยู่หน้าห้องน้ำ ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่กล้าเข้าใกล้โรงเรียนตอนกลางคืนอีกเลย เชื่อแล้วว่าผีมีจริง อย่าลองดีเลยครับ ไม่งั้นอาจเจอแบบผม